ดีใจที่เขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต
ไม่ได้เปลี่ยนสีใครอย่าเอาแม่ไปเข้าด้อมด้วยนะลูกใจเย็นๆนะจ๊ะใจเย็นลูก
วันนี้เขาต้องการยังไง ค่ะ
ผมต้องขออนุญาตเพราะว่ามันจะกระทบต่อวีจินะครับ
จัดอันดับ 5 ข่าวดังประจำสัปดาห์นี้แซ่บๆเหมือนเดิมแต่ขอไปเริ่มอันดับ 5 ด้วยข่าวน่าใจหาย แฟนเพลงทั่วโลกร่วมอาลัยทีนาเทอร์เนอร์ราชินีเพลง Rock and Roll ระดับตำนานเสียชีวิตแล้วในวัย 83 ปี ที่บ้านพักในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมา หลังล้มป่วยมานานทีน่าถือเป็นสุดยอดนักร้องเจ้าของเสียงทรงพลังและการแสดงบนเวทีอันเป็นเอกลักษณ์ตราตรึงใจครองความนิยมยาวนานตั้งแต่ยุค 70 ถึง 90 ทำยอดขายหลายล้านก๊อปปี้ เปิดทัวร์คอนเสิร์ตมาแล้วทั่วโลก เป็นเจ้าของ 8 รางวัลแกรมมี่อวอร์ดสร้างประวัติศาสตร์เป็นศิลปินผิวสีคนแรกที่ได้ขึ้นปกนิตยสาร Rolling Stone และยังได้รับการจัดอันดับเป็น1ใน100ศิลปินดังตลอดกาลซึ่งเมื่อปีพ.ศ. 2529 เธอยังเคยมาร่วมถ่ายโฆษณาน้ำอัดลมร่วมกับปุ๊อัญชลีเพื่อ on air ในเมืองไทยอีกด้วย
จริงครับตามข่าวก็เราตัดสินใจลดความสัมพันธ์เหรอ3 เดือนครับประมาณช่วงหลังวันวาเลนไทน์ครับ
อันดับ 4 เด่นคุณเอ่ยปากลดสถานะแกรนด์กรภัสสรเหลือแค่เพื่อน หลังรักกันมานานถึง 6 ปี สาเหตุหลักจากปัญหาเล็กๆที่มองข้ามจนสะสมและความเป็นตัวเองที่อาจไปทำร้ายจิตใจฝ่ายหญิง โตข่าวลือเลิกเพราะอยากแต่งงานและความต่างของสองครอบครัวด้านแกรนถึงกับร่ำไห้ผ่านรายการแฉฝากความห่วงใยไปถึงอดีตคนรัก
ว่าก็ได้อัปเดตตลอดแล้วก็ อยากให้เขา มีความสุขในทุกๆวัน แอนก็ หวังดีเสมอ ตั้งแต่รู้จักกันมาจนถึงตอนนี้ก็ มีแต่ความปรารถนาดีให้กัน ค่ะก็ ดีใจที่เขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต
อันดับ 3 ศรรามงดต่อความยาวสาวความยืด หลังอดีตภรรยากุ้งพลอยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าถูกกีดกันไม่ให้เจอลูกทุกทางทั้งยังเคยถูกแจ้งตำรวจจับและสั่งรปภ.ไม่ให้เข้าหมู่บ้านโดยศรรามยืนยันไม่เป็นความจริงแต่ก็ไม่อยากโต้กลับใดๆอีกแล้วเพราะน้องวีจิเริ่มโตพอที่จะรับรู้ข่าวสารหวั่นได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ซึ่งตนขอทำหน้าที่พ่อปกป้องลูกอย่างดีที่สุด
ผมไม่โต้กลับมานานแล้วครับพยายามอธิบายในส่วนที่เขาจะต้องถามเรามากกว่าครับว่ามันจะเป็นในแง่ไหนครับเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของคุณพ่อที่จะต้องไปพูดถึงคุณแม่ที่ไม่ดีให้ลูกฟังอยู่แล้วผมไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับผมต้องขออนุญาตเพราะว่ามันจะกระทบต่อวีจินะครับผมทำหน้าที่ของพ่ออย่างดีที่สุดนะครับผมไม่ได้เป็นอย่างที่ข่าวที่ถูกให้มาแค่นั้น คือเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่สามารถที่จะพูดคุยกันส่วนตัวอยู่แล้วครับไม่ต้องให้ออกไปทางสื่อหรือวันหนึ่งวีจิจะต้องมารับรู้อะไรที่มัน ไม่ควรจะต้องรู้ครับ
อันดับ 2 ขยับไปที่ดราม่าร้อนแรง นักร้องตัวแม่เจนนิเฟอร์คิมออกมาเปิดใจผ่านรายการแฉเคลียร์ประเด็นหลังโพสต์จอส้มแสดงความคิดเห็นทางการเมืองหลังเลือกตั้ง
มันจะเที่ยวเดียวไม่ได้ผู้ใหญ่เขาจะมีเหตุผลเด็กๆก็จะมีเหตุผล มารวมกัน
พร้อมฟาดแรงบ้านเมืองไม่คืบเพราะหัวงอกหัวแข็ง ยืนยันไม่มีเจตนาว่าร้ายใครตนยังไม่เปลี่ยน
นี่คือความชอบอย่างนี้ ส่วนตัวเขาจะคิดเรื่องอะไร
จะได้ในบางอย่างที่อยาก
สีไม่เปลี่ยน
ใช่
จะได้
ขั้วแต่
ใช่ใช่ลูก
อาจจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี
พร้อมเปิดใจรับความเห็นต่าง
ใช่
ขึ้นเศรษฐกิจที่ดีขึ้น
ของคนรุ่นใหม่รวมทั้งไม่ได้สร้างกระแสเพื่อคอนเสิร์ตใหญ่เร็วๆนี้ด้วย
บางอย่างหนูไปแตะอย่างนั้นไม่ได้แม่แต่ แม่จะไม่ว่า
แต่ว่า
ไม่ได้เปลี่ยนสีใครอย่าเอาแม่ไปเข้าด้อมด้วยนะลูกใจเย็นๆนะจ๊ะแล้วคนจะชอบว่าแม่สร้างกระแสเพื่อแม่จะมาเอาด้อมของเด็กๆเดี๋ยวก่อนตั้งแต่ฉันเกิดมาเป็นนักร้องจนถึงครั้งนี้คอนเสิร์ตครั้งที่7ฉันพบญาติญาติฉันเฉยๆเลยนะฉันมาเจอญาติฉันคนที่รักฉันแล้วคำว่าหัวงอก
วันนี้เขาต้องการอย่างนั้น ค่ะ ไม่น่าจะใช่
ฉันใช้แทนคำว่า
ตัวเราเอง
ตัวฉันเองด้วยเพราะฉันก็หัวงอกฉันได้ออกมาพูดไม่ได้ตั้งใจกราบเลยนะคะไม่ได้ตั้งใจ ดูถูกหมิ่นประมาทล่วงเกินใครใดๆเลยฉันพูดในฐานะถ้าจะไม่รักฉันในฐานะที่ฉันเป็นนักร้องได้
พี่ไม่ผิด
แต่อย่าเกลียดฉันในฐานะที่ฉันเป็นคนไทยที่ อยากให้อีกหน่อยอนาคตลูกหลานของฉัน ที่อีก10 ปี 20 ปีข้างหน้าประเทศชาติเป็นของเขาแล้วเราก็ต้องถอย
เราอยู่ยุคเขา
เราจะต้องถอยค่อยๆถอยบทบาทของเรามา
และอันดับหนึ่งหนึ่งภาพส่งพลังทำเอาคนทั้งโซเชียลกรี๊ดสนั่น หลังว่าที่นายกทิมพิธาโพสต์รูปอบอุ่นพร้อมลูกสาวน้องพี่พิมพ์และครอบครัวแม่แอฟทักษอรกับน้องปีใหม่ ขณะไปร่วมชมคอนเสิร์ต จนคนแห่กดไลค์เป็นล้าน แต่งานนี้แม่แอฟแจ้งชัดก่อนจะจิ้นหนักไปใหญ่ว่า รู้จักกับอีกฝ่ายมานานแล้ว และลูกๆก็คุ้นเคยกันดีทำเอาด้อมแฟนคลับและเลือกกลับฝั่งแทบไม่ทัน ก่อนจะหันไปพบความจริงว่าวันนั้นเธอมากับพระเอกรุ่นน้องนนกุลต่างหาก แถมยังช่วยถือผ้าคลุมไหล่ให้อีกด้วย ซึ่งแม่แอฟก็ขอเคลียร์ความสัมพันธ์ว่าสนิทสนมกันจริง เพราะถ่ายซีรีส์ด้วยกันตั้งแต่ปีที่แล้ว และนนท์ก็เป็นศิษย์เก่าที่มหาวิทยาลัยมหิดล ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานจึงดูแลเรื่องบัตรให้ ส่วนเรื่องผ้าคลุมไหล่นั้นวันนั้นน้องปีใหม่เป็นคนใช้จึงไม่รู้ว่าส่งให้นนท์ถือตอนไหน แต่ถึงอย่างนั้นหลายคนก็ยังแอบลุ้น เพราะก่อนหน้านี้เคยมีข่าวแซวว่าแอฟกำลังคุยกับหนุ่มรุ่นน้อง งานนี้จะแค่จิ้นหรือรักนอกจอจริงต้องรอติดตาม เพราะแม้อายุจะห่างถึง 16 ปี แต่เคมีดีเวอร์จริงๆแม่